สำคัญนะตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม มีรูระบายน้ำมันด้วยนะครับ ตรงนี้ สวัสดีครับ STEEL Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมเจ้ากระทะสุกี้ชาบูหมูกระทะนั่นเองนะครับผมสำหรับกระทะนี้นะครับผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับเพิ่งได้รับมาสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นกล่องเขานะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของเขานะครับผมก็ จะไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับผม ขนาดของกระทะนะครับ ก็อยู่ที่ 36 เซนนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวก็แกะเลยนะครับผม เราก็มาเปิดที่กล่องนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาจะมีที่เปิดอยู่ แล้วก็เปิดออกนะครับ แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับ สดๆเลย ปึ๊บ ดึงออกนี้แล้วกัน ปึ๊บ ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ไว้นี่แล้วกันกล่อง ออกมานะครับ นี่ก็จะมีโฟมนะครับ เป็นโฟมกันกระแทกนะ เป็นโฟมกันกระแทก2ชิ้นนะครับผม โอเคเก็บไว้นี่ก่อน อันนี้นะครับก็ออกมาแล้วนะครับผมเขาก็จะซีลนะครับพลาสติกใสมานะครับ แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะแบบนี้เลย ข้างบนก็จะมีที่ปิดหม้อสุกี้ชาบูนะครับ โอเค ด้านล่าง ด้านล่างก็จะซีลเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวลองแกะดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับปึ๊บ แกะดูอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ ข้างในก็จะมี ตัวนี้นะครับผมเป็นฝาปิดนะครับ เป็นกระจกนะครับ อันนี้วางไว้ก่อนนะครับผม ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นถาดสำหรับรองน้ำมันนะครับผมนี่ โอเค ก็จะมีสายไฟนะครับ สายไฟหัวเป็นแบบนี้นะครับ สายไฟนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่ยึดนะครับ เป็นที่จับนะ ของเจ้าตัวกระจกตัวนี้นะครับผม โอเค แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะครับ เป็นคู่มือนะครับผม คู่มือไม่ได้ใช้หรอก แล้วก็ เจ้าตัวกระทะนะครับ นี่เลยนะครับผม เขาเคลือบมาอย่างดีเลยนะครับ เคลือบมาอย่างดีเลยนะครับ เงาวิ้งนะครับ มันแผลบเลยนะครับผม สำคัญนะตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม มีรูระบายน้ำมันด้วยนะครับ ตรงนี้นี่ที่ทุกคนต้องการนะครับ รูระบายน้ำมันนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ ต้มสุกี้นะครับชาบูตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหูจับนะ หูจับแบบพลาสติกนะครับสองข้างนะครับผมเวลาจับจะได้ไม่ร้อนนะครับ ยกย้ายสะดวกนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิของกระทะไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ hot pot นะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ hot pot ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ปรับอุณหภูมิของตรงปิ้งย่างนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเคอันนี้จะมีไฟบอกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบปลั๊กไฟนะครับผมตรงนี้ ตรงไหนอีกโอเคแล้วตรงนี้ก็เป็นรูสำหรับใส่ ที่รองน้ำมันอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับที่รองน้ำมันก็เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นรูระบายความร้อนนะครับระบายอุณหภูมิข้างล่างนะครับ ที่ขานะครับทั้ง4จุดนะครับก็จะมียางกันลื่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบที่จับฝากันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน็อตนี่อันนี้จะเป็นน็อตนะครับอันนี้ก็จะเป็นหูจับนะครับผมแล้วจะมีเกลียวอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็ เอาฝาตรงนี้มานะครับฝาปิดมานะครับแล้วก็เอาตัวจับเนี่ยวางไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็หงายมาแบบนี้นะฮะแล้วก็น็อตเนี่ยใส่ลงไปนะครับตรงกลางอย่างนี้นะครับ หมุนเข้าไปก่อนนะนิดนึง โอเคเสร็จแล้วก็ใช้ไขควงนะครับผม ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ เพื่อจะยึดไอ้หูจับไว้นะครับผม กับฝาปิดนะ โอเค เอาแค่พอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการใส่น็อตนะครับผมตรงฝาปิดแล้วเราก็สามารถที่จะ ใช้งานแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ทำการตรวจรับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับผม เราไปใช้ปิ้งย่างกันจริงๆเลยดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์การกินเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกปูอัดนะครับผักวุ้นเส้นนะครับผมแล้วก็หมูนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นหมูหมักนะครับก็จะมีเบคอนหมูชิ้นนะครับแล้วก็มีไก่ด้วยนะและที่สำคัญเลยนะครับก็คือน้ำจิ้มนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อมากินตามบ้านได้แล้วนะครับก็สะดวกสบายมากขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อไฟเข้ากันเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็จ้ำสายไฟเข้าไปแล้วนะครับแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วผมก็จะเสียบปลั๊กไฟเข้าไป ตอนนี้ผมก็เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดสวิตช์ไฟนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นฮอตพอตนะครับก็คือตรงกลางนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็น บาร์บีคิวนะครับก็คือปิ้งย่างรอบนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับผมแบบนี้นะครับไฟมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นสีส้มแบบนี้นะครับก็คือว่าอุณหภูมิเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนั่นเองนะครับผมเราต้องการร้อนแค่ไหนแล้วก็หมุนไปสุดได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเติมน้ำ